ค่ะชื่อเพลง
ลืมแล้ว
ไม่เพลงจากฉันส่งถึงเธอค่ะก็ขอร้องเพลงนี้เป็นตัวแทนพวกเราเมลอนปังส่งถึงพี่ๆทุกคนเลยค่ะ
ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ช่วงเวลามืดมนที่สับสน ในใจ อาจไม่เจอผู้ใด รู้สึก เคว้งคว้างอยากให้เธอรู้ไว้ ว่าความเศร้า ทุกอย่าง ไม่อาจทำให้เราเหินห่างกันไป ความที่วุ่นวายไหว หวั่น สลาย อาจมีระยะทางมากันขวางจากกาย แต่ไม่อาจกั้นใจที่เราสื่อถึงกัน มีพายุ ย่อมมีคลื่นลม สงบ มีฝนกระทบย่อมมีสายรุ้ง ทอประกายเมื่อโลกยามค่ำคืนย่อมมีรุ่งเช้าที่คลี่คลาย ยิ้มสู้เข้าไว้ เธอยังมีฉัน ส่งเพลงนี้เป็นความหวังให้เป็นความหมายที่หัวใจ ให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าเราจะไม่ทิ้งกัน ไม่ว่านานแค่ไหน โปรดอย่าได้ ไว้วันเพลงนี้จะแทนความรักและความห่วงใย จากฉันส่งถึงเธอ ฉันอาจไม่ได้เจอ ไม่ได้พบเธอเลยแต่จะมีไม่มี ไม่ ควร ไม่คิดถึง อดทนรอได้ไหม ฉันเชื่อว่าวันหนึ่ง มรสุมของเราจะผ่านและพ้นไป
ใครที่ร้องได้นะคะ ช่วยกันร้องนะคะท่อนฮุกท่อนสุดท้ายร้องพร้อมกันนะคะ
ส่งเพลงนี้เป็นความหวังให้เป็นพลัง ที่หัวใจ ให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าเราจะไม่ทิ้งกัน ไม่ว่านานแค่ไหนโปรดอย่าได้ ไว้วันเพลงนี้จะแทนความรักและความห่วงใย ส่งเพลงนี้ให้เป็นความหวังให้เป็นพลัง ที่หัวใจ ให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าเราจะไม่ทิ้งกัน ไม่ว่านานแค่ไหน โปรดอย่าได้ ไว้วันเพลงนี้จะแทนความรักและความห่วงใย จากฉันส่งถึงเธอ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไว้พบกันใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
มาเน่ ไอชิเตรุ
ขอบคุณค่ะสำหรับน้องๆจากเมลอนปังนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะพกความน่ารักความสดใสมาเต็มที่เลย เป็นยังไงบ้างคะที่ได้มาเจอกับทุกคนในงานนี้อีกครั้งหนึ่ง